จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ป๊าป๊าไปตกปลาได้ปลามาใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นี่วิธีทำปลาของป๊าป๊า ตัวหนึ่งใหญ่สุด แต่นอกนั้นก็ตัวเล็ก ปลาที่เขาเลี้ยงในสระ โอ้ นี่ไข่เยอะเลย
Warm?
Ja, muss erst mal extra.
Ja, muss holen.
เออ Schüssel holen นะ
Ja, okay.
เดี๋ยวไปเอาไอจานมาใส่ไข่ก่อน เอาไข่ออก ตอนป๊าป๊าเอาไข่ออก ถ่ายไม่ทัน เขาเร็วมากเลย อัลเฟรดน่ะ แกเร็วมาก มัวแต่วิ่งทำไปเอาจานเอาถ้วยเอาไหนี่แกก็เสร็จแล้ว มันลื่นหน่อย เอาขี้ดำๆออก
Okay, das Blut.
Ja, ah, das Blut. <laughs> แกบอกไม่ใช่ขี้มันเป็นเลือดค้างอยู่ <laughs> นึกว่าขี้ Wie kostet das?
Das?
Ja.
70, 80 Euro.
Ja, wie viel Kilo da? Wie viel Kilo Fisch hast du gefangen?
Ich muss wiegen.
Ja, aber wie viel hast du bezahlt?
Das muss nur Eintritt bezahlen.
So, nur Eintritt. Wie kostet Eintritt?
30 Euro.
30 Euro. อ๋อ ค่าเข้าไปตก 30 ยูโร Wie kostet 30 Euro?
Hm?
Von Thai 30 Euro, wie viel? Ungefähr?
1000 Baht.
อ๋อ 1,000 บาทค่าเข้าไปตกปลา แล้วก็ได้กี่ตัวก็ช่างไม่เป็นไรเขาให้หมดเลยแต่เสียค่าเข้า1,000 บาท ที่ปลาเขาเลี้ยงอะนะ ไม่ใช่ตามแม่น้ำที่เขาเลี้ยง วิธีล้างแก Was willst du machen? Geräusche, ne?
Mhm.
นี่เขาก็จะเอาไปรมควัน เดี๋ยวตอนรมควันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ เขาทำเองรมควันเอง Geräusche selber Geräusche. Alle macht er selber. ทุกอย่างทำเองหมดอะป้าป้าน่ะ แกขยัน ความสะอาด เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่รับชม